อรุณสวัสดิ์ยามเช้าที่ขอนแก่นครับพี่น้อง มาดูงานครับมาดูงานใหญ่นะครับเขาเรียกว่างานคาราบาว นะครับเทประมาณ100-200 ไร่ครับ ทีมงานรถดำนี่มาเยอะมากครับ เมื่อวานนี่รถร่วงข้างทางนะครับ อันตรายมากเส้นที่วิ่งนะครับแคบ เอาไปดูเจ้าโคกันหน่อยครับ สวัสดีไปยังทีมงานครับผม จัดหนักเต็มกล่องครับ ไม่แบกจะแดกอะไร แต่ถามว่าแบกแล้วเหลือไหมนี่สิ ปัญหา คืองานนี้คือต้องใส่เต็มกล่องครับ คือต้องเห็นดิน นะครับไม่เห็นดินนี่เขาไม่ให้เข้าไปเทเลยนะ สวัสดีไปยังทีมงานครับนี่โอ้โหคันแรกครับอ๋อ พี่ร็อก โอ้โห นี่ ดูดิ เที่ยวละ330ครับ ไม่ว่าจะรถเล็กรถใหญ่ คอกสูงคอกใหญ่คอกต่ำ กระบะสั้นกระบะยาว330ครับ เท่ากันหมด รถคอกสูงจะเสียเปรียบนะครับผม ถ้ากระบะประมาณนี้พอดีนะครับ ไม่ แบกเกินไป ถ้าคอกสูงเสาสูงนี่โอ้โห
ด่วน
นี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ
กันช้นไปเบรกมือไม่อยู่
อ้าวหายไปไหนเนี่ยกันชน
ไอ้ นั่น ชนร้านข้าวโพดข้างทาง้
โอ ยอยากกินข้าวโพดเหรอ
อย่างข้าวโพดเหมา 2,000 เหมา 2,000เลย
<laughs> ฮะ 2,000
ค่าข้าวโพด
โอ้ย
วิ่งเส้นโรงเบียร์ท่าพระชนร้านข้าวโพดขึ้นเบรกมือไม่สนิท
โอ้
บางทีมันก็สนิทรถนอกก็ ไว้ใจไม่ได้
6M60
ใช่
240แรงม้า ไหนหอนหน่อยสิหอนไหม โอ้ อูหันสาวะนี่
หันษา
โอ้จัดมาเท่าไหร่กันเนี่ย
78
780,000
78
วิ่งอยู่ขอนแก่นเลยเหรอ
นี่ขอนแก่น
โอ
ทีมงานน้ำพ้องโซนน้ำพองจะรู้ดี
อ๋ออยู่น้ำพอง
ครับใช่น้ำพองน้ำพอง
โอ้ บ่อนี้ทำไมมันใหญ่จังเลยอ่ะ
บ่อนี้มันหลายทีมงานส่วนมากฝั่งทางนี้จะมาเอาแถวนี้หมด
โอ
เนี่ย้
ว้ ขอนแก่นนี่ เขาว่า มีแต่งานแบกล้วนๆนะครับ อันนี้ใบหน้างานก็ยังไม่ได้เทนะ
อันนี้เป็นงานนอกงานนอก
อ๋อนี่เป็นงานนอกเหรอ โอ้
พวกแกโทรมาลงงานนอก
อ๋อ
หน้างานหน้างานไม่ได้
อันนี้ลงงานนอกงานนอกนี้อันนี้งานเที่ยวหรือว่างานเหมานี่
งานเหมาเอาไว้ลงงาน้
โอ
นอก
เหมยจงอางครับโอ้ป๋า โอ้ สบายสบายครับ24มาคันต่อไปครับ NPR ใช่ไหมอันนี้เขาเรียกล็อกเล็กหรือเปล่าเนี่ยใช่ NPR หรือเปล่าไม่รู้นะ อาจจะ175ครับคันนี้ ลงคาราบาวไม่ได้ก็ไปลงงานนอกครับ แมคโครอยู่บ่อนี้นี่โอ้โห ไม่รู้กี่ตัวประมาณ20ตัวครับ อยู่โซนทางนู้นครับ77นี่สวัสดีครับ โอ้อันนี้ไปโรงงานนอกเหมือนกัน ทุกคันเลย
นี่ลงยังไม่ได้แบก
โอ้ ดีเลยเนาะ
สายแบก
เทงานนี้ไม่ได้ก็เทงานอื่น นี่ครับ อันนี้เครื่องเท่าไหร่ครับนี่
6HE ครับ195ครับ
โอ้195เลยเหรอ
บางเครื่องไม่ใส่
วางใหม่ใช่ไหมนี่ โอ้อันนี้ก็เรียกอะไรร็อกเล็กเหรอ NPR
แต่รหัสจะซีน NRR เนี่ย
โอ้195เลย
รถญี่ปุ่นแล้วมั้ง มันน่าจะมาทั้งลำอ่ะมากับตู้ก็ไม่รู้
อันนี้รถนอกเลยเหรอ
FC มัน NRR
FR นี่ครับรถประมาณนี้ขับง่ายครับ ขับสบาย เข้าทางแคบสบายๆครับ กระบะสั้นครับคันนี้ สบายเลยครับ ดินประมาณ ตีไปสัก7 ตันไป ประมาณนี้น่าจะ7 ตันครับ มา พี่ร็อก สภาพ อันนี้น่าจะ175ครับ สายลุยเหมือนกันนะคันนี้ดู บ่อนี้นี่ฝนตกก็วิ่งได้ครับ สบาย ฟันแหลมมากเลย โอ้โห แม่คนขับสุดยอดครับ ถ้าสายตาไม่ดีเนี่ยโดนแน่จงอาง ตีไปเลยครับ10 ตัก ไปไป มา รถรอรถรอ รถใหม่เลยเนี่ย ฝาท้ายนี่เหมือนผมเลยครับ สไตล์เดียวกันเลยครับนี่ อู่ร้านด้วยนี่อู่ดาบเจม น่าจะเป็น 7E ครับคันนี้ โอ้แต่กันชนลอกแล้วนะ โชคชุติมา เฮ้ย กระทะ17หรือเปล่าเนี่ยหรือ16ว่ะ
ทานข้าวยัง
ครับ
ทานข้าวยังครับ
ยังเลยครับ
อ้าว
ตื่นมาก็มาบ่อเลย <laughs> หาร้านข้าวไม่มี
ข้างนอกครับข้างนอก
เดี๋ยวไปหากินเซเว่น อันนี้ 7E เหรอพี่
ดีครับ
อูหลานบ่
หลานครับ
จัดมานานยังนี่
ได้ปีหนึ่งพอดีครับ
ปีหนึ่งแล้ว ปกติวิ่งอยู่ชัยภูมิ
ครับ
ชัยภูมิงานหมดแล้วเหรอ
งานหมดครับตอนนี้ ฝนตกบ่อยครับ
<laughs> ฝนตกบ่อย อันนี้งานเงินออกวันต่อวัน
ครับวันต่อวันครับ
ดีเลยเนาะ
พอได้ครับ
พอได้เนาะ
พอได้ค่าขนม ค่าน้ำมันรถ
เหลือไม่วันละพันน่ะ
ก็ถ้าวิ่ง safe เหลือครับ
โอ
ไม่ต้องซิ่งไปเรื่อยๆ
้ ไปเรื่อยๆ นี่โอ้ มีแต่รถรอเลย สู้กันต่อไปครับทีมงาน รถดำ ก็ อาชีพนี้คือ ก็พอมีพอกินแล้วครับ ถ้าขับเอง แต่ถ้าจ้างคนขับก็ โอ้ไม่ไหวครับ ถ้าใครคิดว่าซื้อรถดำแล้วจ้างคนขับ แล้วเหลือนะลองไปซื้อมาทำดูครับ หลายคนทำมาแล้วครับ ไม่เหลือครับ ซ่อม เก็บเงินไว้ซ่อมแล้วก็เก็บเงินไว้จ่ายค่าคนขับแค่นั้นเองนะครับ เพราะว่ารถพวกนี้มันลุยนะครับ อัตราการเสียนี่เยอะครับ เดี๋ยวแหนบหัก เดี๋ยวนั่นเดี๋ยวโน่นเดี๋ยวนี่นะครับ ต้องขับเองครับ ไป ลูกเพ่ รถเหี่ยวจาระเบแล้ว <laughs> จาระบีไม่อัดอัดแต่เมียแมวแมว ฮะ โอ้เจ้าหวานเย็น เจ้านมเย็น โอ้พาลูกพาเมียมาอยู่ด้วยในคันนี้ เจ้าโดเรมอน หยอกหยอกเด้อลูกแปะ พูดหยอกครับ โอ้ FL8J น่าจะมาจากทีมเดียวกันหรือเปล่าเนี่ยพวกนี้ กันชนนี่ถอดเก็บเลยครับ โอ้ วัยรุ่นพลัดถิ่น โอ้จูเนียร์หรือเปล่าเนี่ยร้านจูเนียร์ โอ้ สวัสดีครับผม โอ้จากไหนครับเนี่ย ฮะ ขอนแก่น ฮะ กาฬสินธุ์โอ้มานานยัง เพิ่งมาวันแรก โอ้ <laughs> จัดไป วันนี้รถจะเข้ามาเยอะนะผมเห็นอยู่ปากทางครับรถกำลังเข้ามาเยอะมากครับ คือบ่อนี้นี่รถวิ่งน่าจะ เกือบ100 คันแล้วครับ ลงงาน2 โมงเช้าครับ เป๊ะ ยืนขี่หลังเสือสบายๆครับ เจ้าโค ไป 7E แน่นอนคันนี้ นี่ รถดำแบบนี้เขาจะทำดันฝาท้ายให้ ดันหลังให้เกือบทุกอู่แล้วครับ อู่ไหนไม่มีนี่ก็คือ ยังไม่พัฒนา <coughs> มา โอ้ กันชนอะไรเนี่ย โอ้ตัดใส่หรือเปล่าเนี่ยอ๋อ เออเฮ้ย มีเครื่องเสียงด้วยงานนี้ กาฬสินธุ์น่าจะมาด้วยกัน2 คัน <coughs> รถบริษัทเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย2 คันเมื่อกี้ จูเนียร์อะไรแต่ง <coughs> สวัสดีครับ <coughs> โอ้ <coughs> มาด้วยกันบ่ วันแรกเลย โอ้กาฬสินธุ์ไม่มีงานแล้วเหรอ ไม่มีแล้ว <coughs> โอ้มีแต่น้อย มางานนี้ดีกว่ายาว อันนี้เครื่องเท่าไหร่ครับ ฮะ J 7E จูเนียร์ป่ะ โอ้ อันนี้เขาทำมาให้หรือว่าเราทำเองเนี่ย อ๋อยกได้ โอ้ย ไหนไหนยกใหม่ดิ เออยะ โอ้ เอาอะไรยกเนี่ยกระบอกลมเหรอ ทำเองเหรอ หมดเท่าไหร่เนี่ย
นึกว่าบอกลมจะตรงก็500
โอ้นายกใหม่ดิ ไอ้ยะ เออเว้ย ไม่ธรรมดากันดิ แต่ต้องทำยื่นออกมานะเนี่ย ตรงนี้ต้องปิดน่ะต้องปิดไหม ไอ้ตรงนี้ต้องปิดไหมอ่ะ นายยกใหม่ยกใหม่ อ๋อปิดได้เนาะ ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จดีโอ้แจ๋ว เอ้ย เอาปิดท้ายกับเจ้าเดก้า วิ่งไกลมากครับขาเดียวนี่13 กิโลครับ ดินมหาศาลมากครับบ่อนี้ สุดมือพอดีครับ นี่ เดี๋ยวพาไปดูบ่ออื่นครับอยู่ข้างหน้าครับ อีกตักหนึ่งรู้เรื่องครับ เอา โอ้ ยังไม่หมดครับ แม่รถหล่อรถหล่อ โอ้ APD ยะ สวัสดีครับ คันนี้คุ้นๆครับ สวัสดีครับ โอ้ เบิ้ลตัดหน่อย โอ้ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว เอาปิดท้ายกับ FRR 210เฮ้ย ไม่ใช่ครับ <laughs> ตัวนี้เมกาครับโอ้ FC 9J JO 5E ตัวนี้ JO 5E ครับ นี่ครับเที่ยวแรกบ้างนี่ นครพนมบ่ สวัสดีครับ มาจากไหนเนี่ย
มาจากนครพนมครับ
โอ้ยไกลกับเพื่อนเลยเนาะ โอ้
หาตังใจงวดพี่
หาตังค์จ่ายงวดเฮ้ยมีงวดอยู่เหรอ
มีอยู่ครับ
ส่ง
28,000พี่
ฮะ
28,000
อู้ จริงไหม
จริงพี่
28,000อู้ ทำไมเก่งใช่ โอ
จากเอาเรื่อ้งกับพี่ ดีหน่อยแต่ไม่ได้จ่ายกับไฟแนนซ์ครับ จ่าย
อันนี้จ่าย
กับบริษัทฮีโน่เลย
โอ้จ่ายกับฮีโน่เลย อ๋อ เขามีผ่อนผันให้ไม่หน้าฝนน่ะ
ก็บางเดือนก็จ่าย10,000 20,000บ้างพี่ เขาก็ให้จ่ายอยู่
อ๋อ
ประมาณนั้น
ดีอยู่เนาะ
ขอแค่อย่าขาดการติดต่อพี่
อ๋อ คือ อย่าหนีแล้วกันอย่างนี้
ครับ
ต้องติดต่อได้
ใช่
ค้างไว้1 เดือนก็ได้ประมาณนี้ <laughs> อันนี้เที่ยวแรกเหรอ
เที่ยวแรกพี่
พักอยู่ไหนนี่
อยู่ เมืองเก่าพี่เส้นไปโคราชนู่นเหรอพี่
โอ
เพราะว่างานแยกกันอยู่พี่
้ เหรออันนี้ไปเทไหนอะ
อันนี้ไปลงนี่แหละพี่คาราบาว
คาราบาวลงได้เหรอ
จอดเต็มกันอยู่นั่นแหละพี่30 คันแล้วมั้งอยู่นั่นน่ะ
เออ เขาให้ไปลงงานนอกดิ
เขาไม่ได้บอกผมเลยพี่
เขาไปลงงานนอกกันนะเนี่ย ถามขั้นก่อนว่า
ไอ้คัน 7E ที่ไปเมื่อกี้ก็ไปลงคาราบาวนะพี่
อ๋อเหรอ เขาไม่รู้หรือเปล่า
งานนอกนานได้ตังค์พี่
ฮะ
งานนอกนานได้ตังค์
เออ ประหยัดน้ำมันไหมนี่
ก็ แล้วแต่เราขับพี่
วันเท่าไหร่ฮะ
ถ้าวิ่งอยู่ที่9 เที่ยวก็1,400 1,500พี่
โอ้พอๆกันอ่ะ
ถ้าจมก็หนักอยู่พี่
<laughs> โอ้มาจากนครพนมนะครับ
ไม่ไปถ่ายหน้างานพี่
เก่งนะ ฮะ
ไม่ไปถ่ายหน้างาน
เดี๋ยวไป
ไปในช็อตเด็ดเพียบเลยพี่
ไม่รู้เขาให้ถ่ายหรือเปล่า
น่าจะให้ถ่ายอยู่นะ
ฮะ
น่าจะให้ถ่าย
เหรอ ไป เก่งนะหางวดได้วะ28,000อ่ะ แล้ว นะ bye bye ครับคลิปนี้ กับ FRR 210ครับนี่รถห้างครับสองคันนี้รถห้างเลย โอ้ สวัสดีครับผม โอ้ไปเทไหนครับเนี่ย
งานคาราบาวอะครับ
ที่เดียวกันเลย โอ้
ที่มีสติ๊กเกอร์ไหมครับ
สติกเกอร์หมดเลยพี่เดี๋ยวมารอบหลังเนาะ โอ้ อันนี้รถงวดไหมนี่ สดเลย เท่าไหร่ครับนี่
ซื้อมา950,000
เอ้า 950,000ปกติไม่ใช่มันล้านกว่าเหรอ
ก็ล้านเจ็ด
อันนี้มือสองเหรออ๋อ 950,000จุกจิกไหมรถอย่างนี้นะ
ก็ไม่เท่าไหร่นะ
ใช่ไหม เขาว่ารถห้างนี่ใช้ดี
แต่ว่ามันเป็นรอบเร็ว
อ๋อรอบเร็ว เนินไม่ไปเลย
ก็ ต้องเร่งช่วยเยอะ
remap ยังอ่ะ โอ้ยต้อง remap จะได้แรงๆ
ๆหาเงินอยู่
<laughs> อยู่นี่เลยเหรอ ขอนแก่นเลย อ๋อ
นครพนมมากับเสี่ยแบงค์
ออกมากับเสี่ยแบงค์ อ๋อ มาด้วยกันสองคัน
มาปกติมาสี่แต่ว่าไปธุระ
โอ้ รถแบบนี้นี่สบายเลยขับเข้าด่านนี่ เวลาขับเข้าด่านนี่โดนเรียกไหมเนี่ย
เข้าด่านไม่โดนตาช่างต้องระวัง
โอ้ อุ้ยแต่ช่างไม่เกินหรอก เกินไหม
ไม่เหลือ
จริงเหรอ
ถ้าอัดเต็มๆนะสองราว
พี่เคยช่างไหมเต็มกล่องเท่าไหร่
ก่อนเจ็ด 8 ตัน
18 ตัน หินนะ
ทั้งหินทั้งดิน
โอ้ดินมันถึงไหมพี่ โอ้ อันนี้กระบะ4 เมตรใช่ไหม
ใช่ครับ
ถึงว่าแล้วมันถึง แต่6 ล้อเขาไม่เกิน15 ตันนะครับ
ก็วิ่ง ตอนนั้นไปวิ่งไอ้ลงเขื่อนนะครับเราตาช่างวันคิว วิ่งได้ เยอะก็ได้เที่ยวเยอะถ้าเที่ยวเยอะ
ครับ ได้เงินมาเท่าไหร่แล้ววิ่งงานนี้
งานนี้ยังได้ไม่เยอะเลยวิ่งไปจอดไป
วิ่งวิ่งจอดจอด
ครับฝนตกก็จอด
ท่านเทวดา
ครับ
โอ้ไม่ไหวเลยท่านเทวดานะ นะสู้กันต่อครับพี่สู้ต่อพี่
ครับผม
ดีที่ว่ารถไม่มีงวด
ก็ยังดีหน่อย ถ้ามีงวดก็แย่ยังไงก็ต้องได้ส่ง
โอ้ยมีงวดนี่ลำบากเลยแหละ
รถอยู่หน้างานน่ะเต็มเลยอ่ะ
ใช่ฝนมันตกอ่ะเละเลย แต่ที่บ่อไม่ตกนะครับ แห้งกิ๊บ รถเพ่เนี่ยรู้สึกว่าเขาใส่เยอะกับเพื่อนเลยนะ <laughs>
ของเรา
เออ ไป
ครับผม
ครับ โอ้รอบเร็ว นี่ครับกระบะยาว4 เมตร บ่าข้างก็เกือบเมตรแล้วครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับผม